สวัสดีครับกลับพบกับ Tak Review channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำเมนูนะฮะ ต้มยำขาหมูนะฮะสูตรครัวพิทักษ์เลยฉบับนี้ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อันดับแรกครับก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดหอมกระแดงกระเทียมครับที่เราเอาง่ายคือเครื่องต้มยำของเรานะครับ ลงไปผัดลงไปคั่วให้หอมนะครับให้กลิ่นหอมสมุนไพรมันขึ้นมาเลยนะฮะ จากนั้นครับเราจะใส่น้ำลงไปเลยครับพอหอมได้ทีเราใส่น้ำลงไปเลยนะฮะ แล้วตามด้วยเกลืออีกสัก ครึ่งช้อนนะครับโดยประมาณนะฮะแล้วก็ตั้งจนน้ำเดือดเลยครับ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วครับเราจะใส่ขาหมูลงไปเลยครับอันนี้ผมใช้เป็นขาหมูขาหลังนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรขาบนน่ะเหรอ ประมาณนั้นแหละนะเป็นขาหมูแล้วกันนะลงไปต้มเลยครับผม กดให้มันจมน้ำสักนิดนึงครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับจนมันสุกเลยครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะขามเปียกครับใส่ไปสักก้อนนึงครับผมเพื่อให้รสชาติมันเปรี้ยวสักนิดนึงนะฮะ ครับ พอ หมูสุกได้ระดับหนึ่งครับมันจะเกิดฟองเนาะฟองเลือดแล้วก็ตักออกซะนะฮะมันจะได้สีสันจะได้น่ากินสักนิดนึงนะครับ จากนั้นครับผมจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ ใส่ไปสัก3ลูกหนึ่งครับตามความชอบนะครับมะเขือเทศให้จะช่วยในเรื่องของความนัวของรสชาตินะฮะ ต่อไปครับเราจะมาปรุงรสกันเลยนะฮะ ปรุงรสนี่ผมไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรเยอะแยะนะครับก็จะมีชูรสสักประมาณสักครึ่งช้อนนะฮะแล้วก็มีรสดี ครึ่งช้อนเหมือนกันโดยประมาณนะครับ รสชาตินี่ผมจะไม่เน้น เขาเรียกว่าอะไรเครื่องปรุงแล้วมากมายครับเพราะว่าอันหนึ่งเรามี มะขามเปียกแล้วที่ให้รส เปรี้ยวหวานกลมกล่อมแล้วก็มะเขือเทศนะครับเพื่อเพิ่มความนัวของต้มเรานะฮะ จากนั้นครับลองชิมดูครับว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยังนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ก็ เติมมะนาวไปหน่อยนึงครับสัก3กลีบนะครับเพื่อ ให้มันจี๊ดจ๊าดสักหน่อยนะฮะ <laughs> ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผมจะปรุงรสด้วยพริกป่นสัก1ช้อนนะครับ เพื่อให้รสชาติมันจัดจ้านนิดนึงนะฮะแล้วก็ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับกับใบมะกรูดสักนิดนึงนะครับแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีเลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จละนะฮะสามารถพร้อมรับประทานได้เลย ครับใครคิดอะไรไม่ออกก็จัดเลยครับเมนูนี้อร่อยครับเป็นกับแกล้มก็ดีกับข้าวก็อร่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย